เล่าให้ฟังอีกครั้ง เพื่อจะได้ เป็นการบันทึก เป็นประวัติศาสตร์ ของกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทย เพราะว่าเรื่องที่ เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน นี่เป็นกรณีแรก และผมต้องการให้เป็นกรณีสุดท้าย ผมมักจะพูดเสมอว่า หลายคนอาจจะเกลียดผมได้ แต่จงอย่าเกลียดความยุติธรรม จงเกลียดความอยุติธรรม เหตุเนื่องจากว่า ในคดีนี้โจทก์คือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้ฟ้องผม หลายคดีและศาลพิพากษาจำคุก สองคดี ในคดีแรก ศาลชั้นต้นได้พิพากษายกฟ้อง ต่อมาในคดีที่สอง ศาลชั้นศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกสองปี และสั่งให้นับโทษต่อจากคดีแรก ซึ่งไม่สามารถจะกระทำได้ ซึ่งดูได้ตามฎีกาต่างๆว่าการนับโทษต่อ จะต้องมีโทษอยู่ข้างหน้าจึงสามารถ จะสั่งให้นับโทษต่อได้ ต่อมาศาลอุทธรณ์ในคดีแรกพิพากษายกฟ้อง ศาลอุทธรณ์ในคดีที่สอง ยืนตามศาลชั้นต้นคือสั่งจำคุกสองปี และสั่งให้นับโทษต่อ จากคดีแรก ซึ่งไม่สามารถจะกระทำได้เนื่องจากว่าไม่มีโทษมาก่อน ต่อมาในคดีแรก นะครับ ศาลฎีกาได้กลับคำพิพากษา สั่งจำคุกหนึ่งปี ต่อมาในคดีที่สอง ซึ่งขณะนั้นผมอยู่ในเรือนจำแล้วนะครับ ศาลฎีกาได้พิพากษา สั่งให้ลดโทษจากสองปีเหลือสิบสองเดือน ที่เหลือเป็นไปตามศาลอุทธรณ์ ศาลฎีกาไม่ได้สั่งให้นับโทษต่อ เพราะสั่งให้เป็นไปตามศาลอุทธรณ์ ซึ่งขณะที่ศาลอุทธรณ์สั่งนั้น เป็นการสั่งที่มิชอบด้วยกฎหมายไม่สามารถกระทำได้เพราะผมไม่มีโทษอยู่ข้างหน้า ผมจึงทำเรื่อง ให้มีการพิจารณานับโทษใหม่มายังศาลอาญา ศาลอาญาได้ยกคำร้อง โดยให้เหตุผลว่า เนื่องจากศาลฎีกาได้พิพากษาเป็นที่ยุติสิ้นสุดแล้ว ผมได้อุทธรณ์คำสั่งอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางศาลอาญาได้เบิกตัวผมมายังหน้าศาลแห่งนี้ และผมก็ได้เล่าว่าเกิดอะไรขึ้น การอุทธรณ์คำสั่งก็สั่งณวันนั้นเลยว่าการที่ศาลอุทธรณ์ ได้สั่งให้นับโทษต่อนั้นเป็นการผิดหลง ดังนั้นจึงให้นับโทษตั้งแต่วัน พิพากษา ก็คือนับโทษพร้อมไปกับคดีแรก นะครับผมจึงจำคุกเหลื่อมไป เป็นเวลาสิบห้าวันหนึ่งปีกับสิบห้าวัน ผมออกจากออกจากเรือนจำได้ เพราะมีหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุด การต่อสู้เรื่องการนับโทษนั้น ฝ่ายโจทก์สามารถจะกระทำได้ ถ้าจะกระทำซึ่งปกติก็จะไม่มี หลังจากคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องระหว่างจำเลย ศาลและกรมราชทัณฑ์คือเรือนจำเท่านั้น เรื่องนี้ผมได้ต่อสู้เรื่องการนับโทษ ถ้าโจทก์จะมีความเห็นแย้ง ก็ต้องแย้งกันในตอนนั้น ในขณะที่ผมทำคำร้องเรื่องการนับโทษ ปรากฏว่าโจทก์ไม่ได้แย้งในตอนนั้น ต่อมาเมื่อศาลศาลสั่งปล่อยตัวผมเรือนจำก็ปฏิบัติตามคำสั่งศาล ในขณะที่ผมเป็นนักโทษชั้นดี เมื่อวันที่สาม สิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด ปรากฏว่าผ่านไปสามวัน วันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฝ่ายโจทก์ได้ไปร้องให้มีการนับโทษใหม่ โดยอ้างว่าผมยัง ถูกคุมขังไม่ครบ ปัญหาที่เกิดขึ้นความเสียหายจากการสั่งของศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ในขณะที่สั่งให้นับโทษต่อนั้น ทั้งที่ไม่มีอำนาจที่จะกระทำได้ กระบวนการยุติธรรมนี้จะรับผิดชอบอย่างไร การสั่งปล่อยตัวผมในขณะที่ผมเป็นนักโทษชั้นดีซึ่งผมต้องกราบขอบคุณ ผมต้องไปเริ่มสถานะใหม่ถ้าผลร้าย ซึ่งเป็นรายแรกของประเทศไทย ความยุติธรรมตรงนี้จะอยู่ตรงไหน ผมจึงบอกว่าเอาผมไปขังนั้น ผมติดคุกมาแล้วสี่ครั้ง ผมเป็นมนุษย์คุกคนหนึ่งผมรู้ว่าผมจะใช้ชีวิตอย่างไร แต่บ้านเมืองนี้ เมื่อได้ยินการตรัสของรัชกาลที่สิบเรื่องการอำนวยความยุติธรรมนั้น ทุกฝ่าย ก็ต้องน้อมนำไปปฏิบัติ วันนี้เนี่ยนะครับผมวาดหวัง เหมือนกับที่ผมไปพูดที่หน้าศาลฎีกาว่า ผมมาขอทานเศษเสี้ยวความยุติธรรม วันรุ่งขึ้นผมก็ไปถวายฎีกา และไปยื่นหนังสือถึงประธานศาลฎีกาแนบ เอกสารที่ถวายฎีกา ตามที่ประกาศเอาไว้ทุกประการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น ที่ผมพูดเมื่อตอนต้นว่า เราอาจจะคิดต่างอย่างไรก็ได้ แต่จงอย่าเกลียดความยุติธรรม แต่จงเกลียดความอายุติธรรม ไม่ว่าจะเกิดกับคนที่คุณจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือส่วนของคดีในวันนี้ ประเด็นต่อมานะครับ คณะไทยไม่ทน แม้ว่าจะมีผมหรือไม่ เขายังจะต้องเดินทางต่อ ในมติเบื้องต้น ในวันเสาร์นี้ คณะไทยไม่ทนจะไปร่วมขบวนกับคุณสมบัติบุญงามอนงค์ นะครับเราจะไม่มีเวทีในวันนั้นจะยกขบวนไปทั้งหมด นะครับ ที่จะไปร่วมกับขบวนการของคุณสมบัติ ส่วนที่เหลือนั้น ถัดจากนั้นจะเป็นอย่างไร เป็นเรื่องของคณะคน นะครับที่เขายังอยู่ ถ้าผมมีอันเป็นไปในวันนี้ นะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับให้พี่น้องประชาชน ได้สบายใจได้ว่า เรื่องค้างคาหลายเรื่องนะครับในชีวิต ผมนี่เตรียมความพร้อม ผมสร้างพระค้างไว้ผมก็ทำสำเร็จแล้ว สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ค้างเอาไว้ทำสำเร็จ ส่วนร่างกาย เมื่อวานนี้ก็ไปฉีดวัคซีน เป็นที่เรียบร้อย ไปทำฟันเตรียมพร้อมรับกับทุกสถานการณ์ ในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ไม่ว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร ขอให้คนในประเทศนี้ จงมีความรักมีความศรัทธา ต่อความยุติธรรม และเนี่ยนะครับขอให้ทุกคน ได้ฝ่าฟันได้ข้ามพ้นจากวิกฤต เหมือนจากที่พวกเราเดินจากลานเจษฎาบดินทร์ ขอพรตั้งแต่รัชกาลที่สาม พระแม่ธรณี ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระสยามเทวาธิราชและพระแก้วมรกต เพราะฉะนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ได้โปรดจงคุ้มครองพี่น้องประชาชนคนไทย และก็อย่าได้มีความทุกข์ นะครับเพราะว่าหลายคนได้ร่วมต่อสู้กันมา การเข้าออกในเรือนจำผมเป็นความทุกข์ของพี่น้องผมต้องขอโทษอีกครั้ง ผมบอกกันมาตั้งแต่ต้น หลายเรื่องราวในการเคลื่อนไหว ว่าผมเป็นคนที่มีภูมิต้านทานต่ำ ผมมีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น วันนี้นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอก ผมจึงจะต้องเลือกเวลาที่ดีที่สุด และบัดนี้ก็เป็นกระแสสังคมด้วยความเข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้น หลายคนที่ตั้งคำถามว่า ทำไมวันนั้นไม่ทำอย่างนี้ทำไมวันนี้ไม่เป็นอย่างวันนั้นอย่างนั้น วันนี้ก็คือคำตอบ เพราะว่าเราต้องเลือกเวลา ซึ่งเรามีเวลาไม่มาก มีโอกาสไม่มากเหมือนกับคนอื่น นะครับเราได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นผมบอกเสมอว่าเราต้องมีมรณสติ ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุดไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ใครคิดไม่ดีผมก็อโหสิกรรมให้ ผมเป็นคนวัดเป็นคนพุทธผมก็ปฏิบัติอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผมจะเดินเข้า สู่การฟังคำพิพากษาด้วยความสง่างาม ถ้าสั่งให้จำคุกผมก็จะเดินเข้าเรือนจำอย่างสง่างามในฐานะประชาชน นะครับและผมก็จะปฏิบัติอย่างนี้ตลอดไป
ถ้าถ้าศาลให้นับโทษต่อนี่จะนับต่อไปกี่เดือน
ผมไม่ทราบว่านับอย่างไรเพราะว่าความจริงเนี่ยผมได้สู้เรื่องนับโทษต่อ ไปแล้วความจริงอะที่สั่งที่ไปฟ้องเนี่ยนะครับไปนับโทษต่อเป็นการฟ้องซ้ำ ความจริงเนี่ยนะครับไม่มีสิทธิ์จะพิจารณาอยู่แล้วตั้งแต่ต้น เพราะเนี่ยนะครับถ้าโจทก์จะเห็นแย้งต้องแย้งตั้งแต่รอบแรก นะครับที่พิจารณาขณะที่ผมอยู่ในเรือนจำเพราะผมสู้เรื่องการนับโทษใหม่ และปรากฏว่าโจทก์ไม่ได้เห็นแย้งในขณะนั้น และจนกระทั่งขังผมจนกระทั่งครบจำตามจำนวนและปรากฏว่ามาฟ้องใหม่ ถามว่าสิ่งเหล่านี้ทำได้เหรอในกระบวนการยุติธรรม แต่ทำกับใครไม่ได้แต่ทำกับนายจตุพรพรหมพันธุ์ได้ เพราะว่าคนในรัฐบาลบางคนไปเที่ยวพูดว่า วันที่แปดนี้ก็จบแล้ว เพราะจะขังผมได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่เป็นประเด็นที่พิจารณาเรื่องซ้ำ เพราะว่าถ้าฝ่ายโจทก์เห็นต่าง เห็นแย้ง ก็จะต้องต่อสู้ในขณะที่ผมร้องอยู่ในเรือนจำ เมื่อฝ่ายโจทก์ไม่เห็นแย้งความจริงแล้วตั้งแต่ต้นเมื่อศาลฎีกาพิพากษาเนี่ยเป็นเรื่องระหว่างจำเลยราชทัณฑ์และศาลเท่านั้น แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับความจริงไม่ควรรับมาตั้งแต่ต้น เพราะว่าฝ่ายโจทก์ถ้าแย้งต้องแย้งขณะที่ผมร้องว่าการสั่งให้นับโทษต่อโดยไม่ชอบและผมก็สู้กันถึงสองขั้นตอน สองคำสั่ง ดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยบอกว่า วันนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย นะครับ การจะชิงชังหรือการจะคิดทางการเมืองแต่ต้องแลกมาซึ่งความยุติธรรมทั้งปวงนั้น ท่านไม่คุ้มหรอก เพราะนี่จะเป็นแผลของกระบวนการยุติธรรมไปอีกยาวไกล นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ไหวหวั่น ผมพร้อมจะถูกสังเวยเพื่อให้ประเทศนี้มีความยุติธรรม และได้รับการอำนวยความยุติธรรมอย่างแท้จริงตามปณิธานของรัชกาลที่สิบ